นี่นะคะ ลุงจิมช่องใหญ่ เขาบอกว่าให้ลุงจิมเลี้ยง
เออผมไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับห้องน้ำอยู่ตรงไหนครับ
ฮะ ไปไหน
ไปเข้าห้องน้ำก่อนครับ
บอกว่าให้เลี้ยงติมไปเข้าห้องน้ำ
ครับ มีแค่สิบบาทครับ ทั้งตัวเลยครับ
อืม
มินน้อย
แล้วเหมือนแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเซ็นให้มินน้อยอ่ะ
แอดมินน้อยกินไอติมด้วยเหรอ
โอ้ยมินน้อยทำไมไม่ใส่รองเท้าด้วย
อืมพี่หมิวอุ้มมา แอดมินกินสีอะไร
แต่ตอนเป็นเด็กเนี่ยถ้าได้กินไอติมเนี่ยก็ถือว่า โอ้โหแหมมินน้อยกินอะไรโอ้สีชมพูด้วยเหรอมินน้อยอ่ะ
อือหือ
อ่าเอาไปนั่งตรงศาลา มีแก้วไหม ไม่มีหรอกเขาขายไอติมแท่ง ถือให้น้องก่อนไหมลูกเหรอหนูถือไปไปนั่งกินตรงนี้ไป มีน้อยกับพี่ลอมไปฮะศาลามันไกลเลย
อุ้มมา
อ๋อไปไปศาลาไป เอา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 ลุงก็อุ้มไม่ได้อีก ไป
อุ้มมาลูกอุ้มมา
ป้อนหน่อยป้อนหน่อย เอาผ้าหล่นแล้วผ้าหล่นแล้ว
ผ้าหลุด
มาป้อนลุงหน่อย ป้อนลุงหน่อย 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 โอ้นะครับฮันดี้โค้ดนะครับขอบคุณครับ
อืม
สวัสดีครับผม
ไม่ทำอะไรหรอก
อื
มานอนนอนนอน
ม
เกิบกับบ่ได้ใส่
เปล่าเนาะ
อร่อยไหมคะ
ลุยแต่เช้าเลย
โอ้ยอร่อยจัง
ลุยแต่เช้าเลย
อร่อยจ้านั่งลงลูกโอ้ย
อือหือ
ผมกับบ่ได้อันนี้เลยเนาะอืมเอาผ้ามันสิเปื้อน เอานั่งกินพ่อนั่งกินกับน้อง
เดี๋ยวยายลงไลฟ์จะขึ้นใหม่
โทรศัพท์แม่อยู่ร้านแมันบอ
แหนมเปิดทิ้งไว้อ่าง
อืมเปิดทิ้งไว้กระซา
วันนี้กินแต่เช้าเลย
เยอะขนาดนี้กินหมดไหมน่ะ
อืม
อืมกินแล้วไปเด็ดแล้วไปอาบน้ำเพิ่นบ่ทันได้อาบ
แอดมินน้อยโอ้เก่งบักใหญ่นะ
อืมอืมนะ พี่เลี้ยง อืม
มีอะไรแล้วลูก ถ้ามีถ้าถ้ารสกะทิจะมีรสช่องนะคะ มีรสช่อนอยู่สองตัวมั้งยายกินอยู่เมื่อกี้นี้
ชนกัน โอ้
อืม
ชนกันพ่อ
ชนกันยังไงลูกชนกับใคร
ชนกับพี่หมิว
ชนกับพี่หมิว โอ้ย
ชนกันด้วย
วันนี้แม่แม่เปรี้ยวทำงานเช้าเลยนะวันนี้นะ <laughs> แม่เปรี้ยวทำงานเช้าเลยนะเนี่ย
พี่หมิว ปีเทอมเลี้ยงน้อง
อืมอ้าวเขาอยากกินสองรส
โอ้ อยากอยากกินน้ำ
โอ้ยอยากกินสองรสสองแบบ
อืมแซ่บละเพิ่น
ดีแล้วมีน้องเลี้ยงจะได้ไม่เหงา โอ้นางลำนี่
สสวัสดี FC เหรอลูก
ได้ลำทั้งแม่ทั้งลูกตัวนี้
ไม่เอา
อืม
แอดมินหน่อยดิ ไม่ต้องหรอก
อ่ะสวัสดี FC ลูกสวัสดี
มันหวานอยู่แล้ว
FC หน่อย
มันหวานอยู่แล้ว
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะโอ
อยู่กับนี่นาลุง้พลนะ
ค่ะ
ยเนาะ
คะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว
ตอนนี้ก็แอดมินน้อยกำลังเติมพลังนะคะ
พี่มิวตื่นแต่เช้าค่ะ ตื่นแต่เช้า
FC นะคะ
ก็มา เนี่ยค่ะที่นา
โอ้โห
เนี่ยนะคะ
เนี่ย โอ
ประลอ้มเรียกมากินแต่เช้าเลย
อือหือ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวค่อยอาบน้ำ
หางานทำแต่เช้าเลยนะประลอมนี่
อือหือ
เดี๋ยวเพราะว่ามินยังไม่ได้อา
เพราะว่าแพมเพิร์สตุงๆอยู่ไม่ต้องกลัว
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะ โอ้จะกินก็
โอ้
โอ้ยจะกินของพี่ด้วยนะคะ
เอาแล้วของตัวเองไม่ให้เขากินเอาของแอดมินน้องก็ให้พี่มีหมิวกินด้วยดิแลกกันกินเนี่ย
อยู่ไปเอาขาแก้วพลาสติกไป เอาเอา ชนกัน
โอ้
ชวนกันมาหันหน้ามา
ไปเอาแก้วพลาสติกมาให้น้องหันนะไป
หันหน้ามาเดี๋ยวหนูนั่งลงก่อนอย่าเพิ่งลุก ยายจะเอาปก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
นะ
เดี๋ยวเขาจะมา
เดี๋ยวเขาไปเอา
ไม่ไม่ไม่จะเอาปก
เขาไปเอา
ก่อน เขาจะ
โอ้โอ้
แก้วก่อน
ไปเอาแก้วพลาสติกมาก่อน
เอา
เอาแหวแก้วพลาสติกก่อน เดี๋ยวก็หยดหมดเลย อือหือ เติมความหวานแต่เช้าเลยนะ
สีชมพู
สีชมพูเพิ่นเลือกเองวะเลือกเองเหรอคะ ตื่นหรือยังเนี่ยนะฮะ ตื่นหรือยังคะ ตื่นหรือยัง
มาดู
ช่างละกี่บาทเนี่ย
แอดมินน้อย
จานละสิบบาท
เปา
เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่รู้ เรียกพี่หมิว เอาทั้งแม่พี่หมิว เอาทั้งแอดมิน
อือหือ กินหมดเลย
แอดมินน้อย
อืม
กินแต่เช้า กินแต่เช้า
โอ้โหอืม อาบน้ำ
กินแล้วไปอาบน้ำเด้อ ให้พี่หมิวอาบให้ไหม ให้พี่หมิวอาบให้ไหม ไม่เหรอ ให้ใครอาบให้ ให้แม่เหรอ อย่าบอกนะว่าไม่อาบ โย่เว้ย
ไปเอาเสื้อผ้ามา ให้ป้าปูอาบให้ เอาไหมโอ้ยไปล้อมก็กินคือกัน
ปลาล้อมก็ปลาล้อมก็กิน
อืมไปล้อมก็
เฮ้ย
กินเหมือนกัน
โอ้โหแอดมินน้อยทำไมปากหนูสวยจังเลยลูก โอ้โห
ปลาล้อมให้หนูสวยแต่เช้า
สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ มาดูแอดมินทำอะไรนะคะนี่ ดูเลยนะคะ
เออเอารองเท้าให้น้อง
จัดให้แต่เช้าเลยนะคะนี่
เอาลูก
อืม
เอาจุงไป
แอดมินน้อย แอดมินน้อย
อืม
ใครเรียกไอติมป้าลอมเรียกไอติมใช่ไหมเดี๋ยวขอบคุณป้าลอมก่อนลูก
อืม
ขอบคุณค่าก่อน
น่ารู้นะว่าต้องถอดแล้ว
มา
โอ้ยเอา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 ไม้ออกก่อนรู้ มันจะทิ่มตา
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวนะ
อ่ะรีบกินรีบกินลูก
นั่นแหละ
ขอบคุณค่ะประลอมก่อน โอ้ยโอ้ยทำยังไงเนาะ
เอาเอาเอาถอดออกปุ๊ปุ๊เอาถอดออก
สวัสดีค่ะ อยู่กับส
ค่
โอ้ยขอบ
มอนชาแน
ะ
คุณค่ะแล้วโอ้โห
ลสมอนชาแนลโอ้โ
โอ้
นี่นี่ทำอย่างนี้รีบปุ๊บปุ๊บปุ๊บรีบกิน
หย
เออ กินเร็วๆนี่นี่มันย้อยมันย้อย
มันจะจับเอาเพื่อ
เอา
จับเลยลูกกินเร็วๆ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 
เอาแน่แน่แน่ใส่อันนี้เอาเอาใส่แก้วใส่แก้วเร็วๆ
เอาเลียก่อนเลียแล้วก็เอาใส่
นี่ดูงี้
เอาเอาทิ่มลงไปเอา
อืมโดนจนได้
อื้อหือปากทิชชู่ไม่มีอะเนาะฮะจะกินของปลาล้อมไง
เขากินของพี่หมิวแล้วไง
กินของหนูนี่แหละ
ของพี่หมิวเขาก็กิน
อืม โอ้ยเขาก็อยากกินของคนอื่น
โอ้โ
มามามาปลา
มา
หย
ลอมกินของหนูมั่ง
อ่ะชนกันยังไงชนกันยังไง
งับ นะชนกันหน่อย นี่เอากินเลยใครกินหมดก่อนกัน
มีฮอตซนกัน
ใครกินหมดก่อนกันกินแข่งกัน
อ่าชนไอติมกัน
เขาขอชวนตั้งแต่ตอนเขามานั่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกัดตรงนี้ที่ปลาลอมยังไม่ได้กัดอ่ะ โอ
โอ้ย
้ ยมัวแต่กินของคนอื่นของตัวเองอะหกแล้วอ่ะกินเร็ว
มันหยดหมดแล้วของ
เอาใส่เอา
เร็ว
ตัวเอง
ใส่แก้วไว้
กินเร็วกินแข่งกันเร็ว
อะนะ
เอาใส่แก้วแล้วก็กินในแก้วนะไป
พี่ที่นี่บังกล้องหนูหมดเลย
ไหนอ่ะ
นู่นนะข้างหลังอะ
เอ้าแล้วตัวเองก็ไปเติมเมื่อไหร่อ่ะน่ะ โอ
ไง้
ย
เจ้าก็ไม่ดูเลยเนาะ
บ่แล้วเขายืนอยู่นี่เขาก็ระเบิดเบิดเห็น
มาเร็วเร็วใครกินหมดก่อนกันเร็ว
อืม อืม
โอ้โห
เชื่อเลยว่าปลาล้อมก็ยังไม่ได้กินข้าวแต่พาเด็กกินไอติมหมดทุกคนเลยเนี่ยเนี่ย
อะไรอีกันอ่ะกินตรงนี้ที่ปลาลอนยังไม่ได้กัดอ้าวโอ้
อ่ะอ่ะอ่ะอยากกินของปลาหลอม
อ่าโอ้โห
โห โอ้ยกัดด้วยสุดยอดลูก กินไอติมกัดอย่ามัวเลียลูก
เอากินกินของตัวเองนะกัดเยอะๆ
เร็วเร็วเร็ว ของปลาลอมจะหมดแล้ว
โอ้เอาปุ๊เอาใส่แก้วไว้หาของน้องฮะ
ของปลาลอมหมด
อ๋อ
เอาใส่เอาใส่
ปลาลอมชนะ
เอา
แก้วไว้
นะ
เออใส่ใส่ประฐานะ
ของน้องใส่แก้วมันละลายแล้วน่ะ
ฮะ อันนี้มันอร่อยเหรอลูกฮะ
เอาเอาของน้องหยดแล้วของน้องหยด
เอาเอาใส่แก้วไว้
เอาของน้องหยด
ของหนูก็ใส่แก้วไว้ก่อนดีกว่าไหม
เอาใส่แก้วไว้ก่อนแล้วไปใส่ช่องฟิต
อันนี้ลูกเอ่ะ
เอาใส่แก้วก่อน
ใส่แก้วไว้ก่อน
มันไหลแล้วใส่แก้วก่อนลูก มันหยดแล้วใส่ใส่ใส่ก่อนใส่ก่อน
เอาไว้กินให้อ่ะ
ใส่ก่อนค่ะ
เอาทิ่มลงไป
เออ โอเค
เรื่องของมาลอมหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ดีมากเลย ไม่ต้องดึงออกมามันละลายหมดแล้ว
อ่ะกัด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 เลย
กัดสิลูกกัดจะกัดเลยกัดกัด
อืม
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็
กินอย่างนั้นแหละกัดกินอย่างนั้นแหละ
กดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วย
แข่งกันนะ
เอา
นะคะแอด
ใครจะ
กัดเ
มินน้อยกินไอติ
หมดก่อน
ออ
มนะคะ